เจ้าหน้าที่ปปท.ส่วนที่กำลังนะคะรวบตัวนายช่างโยธาของกรุงเทพมหานครเรียกรับสินบน เก้า ล้านบาทจากเจ้าของกิจการสนามกอล์ฟในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อแก้ไขแบบถนนไม่ให้ถนนตัดผ่านเข้าไปในพื้นที่ของสนามกอล์ฟค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐค้นบ้านพักของนายพีมพงศ์นายช่างโยธาชำนาญงานกองจัดกรรมสิทธิ์สำนักโยธากรุงเทพมหานครและภรรยาผู้ต้องหาเรียกรับเงินเพื่อแลกกับการย้ายแนวเขตโดยอำพรางด้วยการเปิดบริษัทแอบอ้างว่าที่ปรึกษาเกี่ยวกับการเขียนแบบ สืบเนื่องจากผู้ประกอบการสนามกอล์ฟวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนปปป.กรณีกทมมีโครงการก่อสร้างถนนทางหลวงท้องถิ่น ซึ่งมีนายพิมพงศ์ผู้ต้องหาเป็นช่างโยธาชำนาญงานกองจัดกรรมสิทธิ์สำนักงานโยธากรุงเทพมหานครรับผิดชอบในการจัดซื้อจัดทำแผนที่รายละเอียดเพื่อประกอบการเสนอพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณพื้นที่ที่เวนคืนและพรบเวนคืนอสังหาริมทรัพย์แต่กลับมีพฤติกรรมทำแผนที่ปลอมขึ้นมาก่อนจะเข้าไปติดต่อสนามกอล์ฟของผู้เสียหายแล้วหลอกว่าถนนล้ำผ่ากลางเข้าไปในสนามกอล์ฟ จากนั้นก็อ้างตัวว่าสามารถเปลี่ยนแบบแปลนของถนนได้แต่มีข้อแม้ว่าผู้เสียหายจะต้องยอมจ่ายเงินเป็นค่าดำเนินการจำนวน เก้า ล้านบาทเพื่อทำการปรับแผนที่ถนน โดยเจ้าหน้าที่รวบตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในเรื่องนี้ได้สี่คนทุกคนยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ